เดี๋ยวเอาไปซื้อน้ำหวานสักแก้วดีกว่า เนี่ยกำลังร้อนๆเลยเนี่ย หืม เออหน้าคือใครเหรอครับ ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยอ่ะ
เอาเงินข้าคืนมาเจ้าหนู
เงินอะไรอ่ะผมไม่รู้เรื่อง
โอ้ยมีของเขาให้เราเก็บบ้างไหมเนี่ย โอ้ย อืม พลาสติกอย่างนี้เขาก็ไม่เอานี่นะ อืมอย่างนี้ยังเก็บไม่ได้เลย เก็บขยะไม่ได้ ไม่มีตังค์กินข้าวแน่เลยวันนี้เรา โอ้ยไปใช้ไม่ได้ โอ้ อืมกระดาษลังนี้ใช้ได้ไหม ฮะ โอ้ เงินเงินตั้งยี่สิบบาท <laughs> โอ้ยโชคดีจังเลยฉัน จะเอาไปซื้ออะไรกินดีวันนี้ยี่สิบบาทเนี่ยโอ้ย ซื้อข้าวมันไก่ห่อละสามสิบแล้วซื้อครึ่งห่อแม่ค้าคงจะขายหรอกนะ <laughs> โอ้ยโชคดีจังโอ้ย โอ้ย เราตื่นเต้นเกินไป โรคหัวใจโอ้ย เราไม่ได้พายาได้ด้วยเนี่ยไม่ได้ไปซื้อยามากินตั้งนานแล้วอุ้ยใครก็ได้ช่วยฉันด้วยสิ โอ้ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย เออ
เอ๊ะ กองขยะกองนี้เนี่ย มีอะไรให้เราเล่นบ้างเนี่ย โอ้ น้ำก็ขังอีก เอ๊ะมีแต่ของเก่าๆทั้งนั้นเลย เอ๊ะ นี่ถุงอะไรอ่ะ ข้างในมีอะไรบ้าง ดูสิ โอ้มีแต่ขยะทั้งนั้นเลยนี่ เฮ้ยเฮ้ย นี่มัน เงินยี่สิบบาทนี่นะโอ้โห โชคดีจังเลยอ่ะเจอเงินด้วย โอ้ดูสิ เฮ้ยปัดก่อน เดี๋ยวเอาไปซื้อน้ำหวานสักแก้วดีกว่าเนี่ยกำลังร้อนๆเลยเนี่ย หืม เออหน้าคือใครเหรอครับไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยอ่ะ เออหน้าเป็นอะไรเหรอครับทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ
เอาเงินข้าคืนมาเจ้าหนู
เงินอะไรอ่ะผมไม่รู้เรื่อง
เอา งินข้าไป
เงินอะไรอ่ะผมเพิ่งเก็บได้เมื่อกี้เองนะ
ข้าจะเอาเงินของข้าไปซื้อข้าวมันไก่
เงินอะไรของแก
นะข้ายังไม่ได้กินข้าวเลย
ไม่มี เออปล่อยฉันนะ
เอาเงินข้าคืนมา
ไม่มีเงินให้แกหรอก
ข้าจะเอาไปซื้อข้าวมันไก่ก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย เงินข้าคืน <laughs>
ไม่ ไม่ นี่เรามาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย เฮ้ยนี่มันก็ขยะเหมือนในฝันเลยเนี่ยนะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย กลับบ้านดีกว่า